สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของระบบเลือกแผนนะครับ วันนี้มาสั้นๆง่ายๆเนาะเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของแผนนะครับ วันนี้มาแค่แจ้งเตือนเฉยๆว่า ระบบเลือกแผนเปิดแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เป็นนักศึกษาใหม่นะครับ ที่สมัครเข้ามาเลย ก็สามารถเลือกแผนได้แล้วนะ ถ้าหากว่าวิชาที่ลงทะเบียนพร้อมกับตอนสมัครมันเข้าระบบแล้วก็เข้าไปเลือกได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับนักศึกษาเก่าๆอย่าเพิ่งงงนะ เพราะว่าเขาเปิดระบบให้ก่อนสำหรับนักศึกษาใหม่เนาะลิงก์สำหรับนักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่คือลิงก์เดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาเปิดให้ก่อนเพราะว่าเขารับสมัครนักศึกษาใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเขารอให้นักศึกษาเก่าลงทะเบียนนักศึกษาใหม่เขาก็จะรอเก้อไปเป็นเดือน 2 เดือนนะ มันก็ค่อนข้างช้าเนาะเขาก็เลยแบบเปิดระบบให้นักศึกษาใหม่เขาเลือกแผนได้ก่อนนะครับ แล้วก็ทางมหาลัยเขาจะได้ทยอยส่งหนังสือสำหรับคนที่เลือกแผนแบบก1เนาะ ก็ต้องเข้าใจแหละนะครับ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะส่งหนังสือช้าของแบบเทอมที่แล้ว <laughs> เทอมที่แล้วผมก็ได้หนังสือช้าผมยังไม่ได้เลยเนี่ยพูดตรงๆเหอะหนังสืออะ เทอมค่อนเทอมละไม่รู้จะได้หรือเปล่า แต่ก็ยังดีที่แบบยังมีอ่านใน e-learning อะไรเงี้ยก็เลยไม่เดือดร้อนนะครับ ดังนั้นนักศึกษาเก่าอย่าเพิ่งงงนะ นักศึกษาเก่ายังไม่ได้ลงทะเบียนสำหรับเทอม 2/66 กันนะครับ อันนี้ที่เขาเปิดให้ก่อนคือเปิดสำหรับนักศึกษาใหม่ที่เพิ่งจะสมัครเข้ามา ส่วนนักศึกษาเก่าก็รอลงทะเบียนช่วงเดือนมกราคมเนาะคือเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับ ใครลงเร็วก็สามารถไปเลือกได้เลยนะสำหรับแผนของนักศึกษาเก่านะครับ ย้ำว่าลิงก์ทั้งนักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่คือตัวเดียวกันนะครับผม ดังนั้นนักศึกษาเก่าอย่างงนะครับ แล้วก็ช่วงลงทะเบียนนักศึกษาเก่า นักศึกษาใหม่ก็ไม่ต้องงงด้วย เพราะว่าเราลงทะเบียนพร้อมรับสมัครแล้วนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วย บรรเทาความสับสนวุ่นวายนะ ไม่ใช่แปลว่าเราจะมาสับสนใหม่อีกรอบหนึ่ง หากเห็นเป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับแชร์ข่าวมสธ.นะครับ